การดูแลรักษาสมบัติส่วนรวมในโรงเรียนนะคะ โรงเรียน ของนักเรียนทุกแห่งจะประกอบไปด้วยของใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกกับนักเรียนคุณครู และบุคคลที่เข้ามาในโรงเรียนนักเรียนยังไม่ต้องจดลูกไม่ต้องจดนะคะ ในโรงเรียนทุกแห่งลูกทุกสถานที่ทุก ไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนในจังหวัดไหนก็เหมือนกันนะคะมีไว้เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับคุณครูแล้วก็บุคคลที่เข้ามาในโรงเรียนใครบ้างเข้ามาในโรงเรียนลูกอย่างของโรงเรียนเราก็มีคณะศึกษาดูงานมีนักเรียนมีอยู่แล้วลูกผู้ปกครองใช่ไหมลูกนะคะหลายๆหน่วยงานเข้ามาใช้นะคะ ดังนั้นไม่ต้องจดนะคะเราจึงควรช่วยกันดูแลรักษาให้สิ่งของเครื่องใช้นั้นมีอายุการใช้ ใช้งานที่คงทนถาวรคือใช้ยังไง ใช้ได้นานไม่ใช่ใช้คนเดียวครั้งเดียวหรือใช้ระยะสั้น นั่งเก้าอี้โยกเยกไปโยกเยกมาเก้าอี้ขาหักโต๊ะเรียนแผ่นไม้หลุดออกจากโต๊ะถ้านักเรียนใช้อย่างไม่ระมัดระวังก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ต่อไป อ่าบันทึกความรู้ลูก บันทึกความรู้การดูแลรักษาของใช้ในโรงเรียน การดูแลรักษาของใช้ในโรงเรียนเวลาคุณครูบอกบันทึกความรู้นักเรียนต้องหยิบดินสอพร้อมเลยเพราะคุณครูสาวนีจะไม่คอยบางคนยังไม่ได้เก็บคณิตศาสตร์บนโต๊ะเลย คุณครูสุภาวันกลับไปนานแล้วหมดชั่วโมงแล้วนะคะ คุณครูไปอยู่ปลายทางแล้วนักเรียนยัง แอบทำคณิตศาสตร์ได้ไหมลูกไม่ได้นะคะ การดูแลรักษาของใช้ในโรงเรียน ใครห่วงคุยก่อนบันทึกคุณครูไม่คอย นะคะลูกต้องมีสตินะคะ ในห้องเรียนจะประกอบไปด้วย กระดานดำโต๊ะและเก้าอี้ครูโต๊ะและเก้าอี้นักเรียนจดค่ะ บันทึกความรู้ค่ะ แถวนี้หนูขยับถอยหลังไปหน่อยได้ไหมลูกแถวหน้าเนี่ยนะคะจะได้เห็นชัดๆลูก ในห้องเรียนจะประกอบไปด้วยกระดานดำ บางโรงเรียนก็จะเป็นกระดานไว้บอร์ดแล้วนะคะ โต๊ะและเก้าอี้ครู โต๊ะและเก้าอี้นักเรียน จึงควรช่วยกันดูแลรักษา จึงควรช่วยกันดูแลรักษาเช่นไม่ขีดเขียนกระดานดำ โต๊ะเรียนให้สกปรก นะคะหรือรอยเลอะเทอะฝังอยู่บนโต๊ะนะคะ คุณครูจะเร่งนิดนึงเพราะว่าเราพบกันแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองลูก บางวิชานักเรียนพบคุณครูทุกวันของคุณครูพบแค่สัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเนื้อหามากคุณครูจะช้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเรียนไม่ทันนะคะ จึงควรช่วยการดูแลรักษาเช่นไม่ขีดเขียนกระดานดำ โต๊ะเรียนให้สกปรกหรือมีรอยเลอะเทอะฝังอยู่บนโต๊ะ รอยเหล่านั้นก็มาจากฝีมือเด็กๆฝีมือนักเรียนที่ขีดเขียนลงไป นะคะ คนที่ขีดเขียนเล่นเรียกว่าไม่มีมารยาทในการใช้สมบัติของส่วนรวม ถ้าเป็นโต๊ะเรียนห้องปลายทางจะทราบเลยว่าของใครโต๊ะใครเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูแลโต๊ะของตัวเองสิคะว่าเลอะเทอะสกปรกหรือเปล่าขีดเขียนอะไรไว้บ้างเราไม่มีสิทธิ์ไปเขียนเลยนะคะ หรือบางคน ไปโรงอาหาร ที่โรงอาหารก็จะมีถาดถาดหลุมใส่อาหารใช่ไหมลูกมีช้อนมีส้อม บางคนก็ เวลาเทเศษอาหารเดี๋ยวจะมีภาพประกอบให้ดูก็ต้องเทให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะคะทิ้งตรงไหนที่โรงเรียนจัดให้นะคะ ช้อนกับส้อมควรดูแลอย่างไรเพราะเป็นสมบัติของโรงเรียนนะคะ คุณครูจะเน้นให้บันทึกในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อทันไหมคะ ลองดูโต๊ะของนักเรียนที่นั่งอยู่เซลูก มีรอยอะไรขีดเขียนไหมคะ ช่วยกันช่วยกันทำความสะอาด ถ้าเป็นรอยดินสอที่นักเรียนนั่งขีดเขียนกันเนี่ยลบใช้ยังลบลบออก อ่าบางคนชอบเขียน บางคนชอบใช้ของมีคมมีดขูด เรียกว่าเป็นการทำลายแล้วลูกนะคะ ต่อไปจะเป็นการดูแลรักษาของใช้และสถานที่ ประกอบอาหารกลางวันนะคะ ที่ไหนเอ่ย โรงอาหารของโรงเรียนวังไกลกังวลฝ่ายประถมนะคะ การดูแลรักษาของใช้และสถานที่ประกอบอาหาร กลางวันมาดูสิคะว่าเราต้องทำอย่างไร จดอีกสามสไลด์นะคะ ต้องดูแลอย่างไรเพราะต้องไปนั่งตรงนี้ทุกวันเลย นักเรียนจะเห็นว่าก่อนนักเรียนจะนั่งเนี่ยสะอาดไหมลูกโต๊ะ โต๊ะเก้าอี้สะอาดไหมคะสะอาด เพราะว่าแม่ครัว เขา ทำความสะอาดทุกวัน เช้าและเย็น นะคะเขาทำสะอาดเวลาเราใช้แล้วเราก็ต้องร่วมกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ การดูแลรักษาของใช้และสถานที่ประกอบอาหารกลางวัน มาดูนะคะ ในโรงอาหารประกอบไปด้วยโต๊ะเก้าอี้ถาดหลุมเห็นไหมลูกอ่ามีโต๊ะมีเก้าอี้มีถาดหลุมมีช้อนมีส้อมช้อนกับส้อมที่ไหนคะอยู่ในตะกร้าตรงนี้มีผ้าขาวบางปิดคลุมไว้เพื่อไม่ให้ มีฝุ่นละอองหรือแมลงวันมาเกาะเห็นไหมลูกถาดหลุมเขาวางซ้อนกันไว้เป็นชั้นๆแล้วก็มีฝา ถาดหลุมใบหนึ่ง นะครอบคว่ำไว้เห็นไหมลูกทั้งสองแถวเลย หม้อ ที่ปรุงอาหาร เขาก็ปิดฝาหม้อเอาไว้เพื่อไม่ให้แมลงต่างๆหรือฝุ่นละอองนั้น ลงไปเรียกว่าเรารักษาสุขภาพอนามัยของนักเรียนดูแลทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ ในโรงอาหารประกอบไปด้วยโต๊ะ เก้าอี้ถาดหลุมช้อนส้อม